โหแม่นเหมือนเดิมเลยนะท็อป
เออของมันแน่อยู่แล้วครับแมน
เอางี้ดีกว่าอีกเกมเลยดีกว่าท็อป
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวขอพักดื่มน้ำก่อนได้ไหมอะ
โหนึกว่าจะแน่โอเคงั้นก็ได้มา
มา อืม ซาได้ใจจริงๆเลยอะแล้วนี่แมนนายสั่งอะไรมาเนี่ย
นี่เลยนมปั่น
เฮ้ย ฟังดูคุณหนูมากๆเลยอะเพราะว่านะเดี๋ยวจะเปลี่ยนรสชาติเดิมๆของนมปั่นเนี่ยให้ดูแบบแมนขึ้นนะป่ะ
ยังไงอะ
นี่ไง
อืม
เป็นไงล่ะ
รสชาติเปลี่ยนไปแบบว่าซ่าขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นด้วย
แต่นี่สดชื่นขนาดนี้พร้อมที่ไปดูต่อสตั้งยังล่ะ
อ้าวงั้นก็ลุยเลยดีกว่าไป
ทุกหยดซ่า soda singha